สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และซีรีส์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Revolution สองพันสิบสอง เรื่องราวได้เริ่มต้นที่ครอบครัวของเมเดสันครับแบ็กเมเดสันเนี่ยเขาเป็นสามีกลับมาด้วยสีหน้าที่เป็นกังวล พร้อมกับภรรยาของเขาที่บอกเขาว่า เราเหลือเวลาไม่มากแล้วนะที่รัก ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเรเชลเธอนั้นจะรู้อยู่แล้วครับว่า สามีของเธอนั้นกำลังหมายถึงอะไร ตัดภาพไปที่ถนนแห่งหนึ่งในชิคาโก ไมค์น้องชายของเบนกับเพื่อนสนิทของเขากำลังขับรถไปที่ไหนสักแห่ง และเขาก็ได้รับสายจากเบนผู้เป็นพี่ชายว่า ทุกอย่างมันกำลังจะดับลง อย่างไม่มีหวนกลับมา ในระหว่างที่เบนกำลังอธิบายให้น้องชายฟังว่า มันเกิดอะไรขึ้นนั้น จู่ๆสัญญาณมือถือของพวกเขาก็ขาดหาย แล้วหน้าจอของมันก็ดับไป ไม่เพียงเท่านั้น ไฟฟ้าก็เริ่มติดติดดับดับๆเบนจึงรีบพุ่งตัวเข้าไปดูแล็ปท็อปของเขา เพราะเขานั้นกำลังถ่ายโอนข้อมูลบางอย่างลงแฟลชไดรฟ์และก็ถือว่ายังโชคดี ที่สามารถถ่ายโอนข้อมูลลงได้ทัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่แล็ปท็อปของเขาจะทำงานไม่ได้ ทางด้านของไมค์กับเพื่อนของเขาทางคู่ก็ได้จอดรถลงมาดูเหตุการณ์บนถนน เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถขับรถต่อไปได้ เพราะรถแต่ละคันเริ่มใช้งานไม่ได้ และไฟก็ค่อยๆ ดับลงอย่างน่าประหลาด ซ้ำร้ายไปกว่านั้น จากปรากฏการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้น มันก็ทำให้เครื่องบินตก กลายเป็นโศกนาฏกรรมที่น่าขนลุก แม้แต่วิวทาวเวอร์อันโด่งดัง มันก็ยังมืดสนิทไม่แพ้บ้านหลังอื่น และนอกจากนั้น แสงสว่างก็ค่อยๆเลื่อนหายไปจากโลก มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเรากันแน่ สิบห้า ปีต่อมา หลังจากวันที่โลกไร้แสงสว่างและเทคโนโลยี เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดก็กลายเป็นสิ่งของไร้ประโยชน์ ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบต่อมนุษย์อย่างเราโดยสิ้นเชิง เพราะโลกของเราไม่มีไฟฟ้า และก็ไม่มีเทคโนโลยี มนุษย์ก็เลยเกิดอาการเจ็บป่วย และไม่สามารถรักษาได้ เนื่องจากไม่มีพลังงานและเทคโนโลยี ที่ใช้ในการผลิตยารักษาโรค และนอกจากยาแล้ว อาหารก็ยังขาดแคลนเหมือนกัน เรียกได้ว่ามนุษย์กำลังเผชิญหน้ากับวันสิ้นโลกดีๆ นี่เอง และหลังจากนั้นไม่นานรัฐบาลก็ล่มสลาย ประชาชนเริ่มหาทางเอาชีวิตรอดของตัวเอง โดยไม่สนกฎหมายบ้านเมือง และเมืองหลวงที่เคยรุ่งเรือง ก็กลายเป็นเมืองรกร้างที่น่าสะพรึงกลัว เพราะคนส่วนใหญ่อพยพไปอยู่ที่ปลอดภัยกว่า ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือครอบครัวของเมเดสัน หลังจากการล่มสลายของรัฐบาล เบนก็ได้พาลูกๆย้ายออกมาอยู่ที่ชนบทในรัฐมอนโร ซึ่งเป็นอาณานิคมใหม่ที่เงียบสงบ ผู้คนอยู่ด้วยการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน และตอนนี้เบนก็กำลังออกเดทกับแม็กกี้ เธอนั้นเป็นหมอสาวที่ย้ายมาจากประเทศอังกฤษ เนื่องจากภรรยาของเบนนั้นเสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งเบนค่อนข้างสบายใจ เพราะลูกๆของเขานั้นโตกันหมดแล้ว จะเป็นห่วงก็แค่แดนนี่ที่ป่วยเป็นโรคหืดหอบขั้นรุนแรง การที่แม็กมาอยู่ด้วย มันก็เลยทำให้เขารู้สึกสบายใจเป็นอย่างมาก ในวันหนึ่งสองพ่อลูกพากันไปเดินป่า และพวกเขาก็ได้เจอกับรถบ้านที่ถูกทิ้งร้าง สองพี่น้องก็เลยไม่รอช้า รีบเข้าไปดูว่าข้างในนั้น มันพอจะเหลืออะไรไว้ใช้งานได้บ้างหรือเปล่า ซึ่งทันทีที่เข้าไป ชาลีนั้นก็ได้เจอกับตู้เย็นและมันก็เตือนให้เธอนึกถึงอดีตในครั้งที่เธอเคยกินไอติมกับครอบครัวก่อนที่ปรากฏการณ์ไฟดับทั่วโลกจะเกิดขึ้นเรียกได้ว่าในครั้งนั้นเป็นการกินไอติมครั้งสุดท้ายของเธอก็ว่าได้หลายวันต่อมากองกำลังของสหรัฐมอนโรก็ได้บุกเข้ามาในอาณานิคมพร้อมกับโชว์ตราสัญลักษณ์บนข้อมือให้ดูว่าพวกเขาเป็นสมาชิกของสาธารณรัฐมอนโรและผู้คนที่อยู่ในเขตของมอนโรทุกคนจะต้องจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลในรูปแบบของพืชผลทางการเกษตรซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นกฎเหล็กที่พวกเขาสร้างขึ้นมาหลังจากรัฐบาลล่มสลายแต่แบนเขาก็รู้ครับว่ามันไม่ใช่ค่าภาษีอะไรหรอกมันแค่ข้ออ้างของพวกคนที่ตั้งตัวเป็นใหญ่เท่านั้นเพราะจริงๆแล้วคนพวกนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากโจรดีๆนี่เองแบนนั้นรู้สึกกังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ดีเขาก็เลยฝากแฟลชไดรฟ์ไว้กับแอรอนซึ่งแอรอนนั้นก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเขาพร้อมกับกำชับว่านายต้องรักษามันไว้เท่าชีวิตของนายนะแอรอนซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าเบนนั้นซ่อนอะไรไว้ในแฟลชไดรฟ์แต่ที่รู้ๆมันต้องสำคัญอย่างแน่นอนหลังจากสั่งเสียกับแอรอนเบนก็ได้หันหน้าไปเผชิญหน้ากับผู้พันทอมเนวิลซึ่งเขาก็ได้ขอให้เบนยอมไปกับพวกเขาแต่โดยดีไม่อย่างนั้นหมู่บ้านนี้อาจจะลุกเป็นไฟในขณะที่ทุกคนกำลังยืนดูเบนถูกผู้กองพาตัวไปด้วยความกลัวทันใดนั่นเองแดนนี่ก็ได้ยกหน้าไม้ขึ้นมาขู่ผู้กองครับว่าปล่อยพ่อกูนะไอ้พวกเลวเบนก็เลยต้องทำให้สถานการณ์สงบลงเพราะเขาไม่อยากให้เกิดการนองเลือดเกิดขึ้นแต่มันก็เปล่าประโยชน์เพราะเบนดันเป็นคนแรกที่ถูกยิงพอเห็นว่าพ่อถูกยิงต่อหน้าต่อตาแดนนี่นั่นก็โกรธจนเลือดขึ้นหน้าแล้วจัดการกับพวกสารเลวพอชาวบ้านได้เห็นความกล้าหาญของแดนนี่พวกเขาก็เริ่มลุกขึ้นมาต่อต้านและโจมตีใส่พวกมันบ้างจนในที่สุดพวกมันก็ยอมถอยทัพกลับไปแต่ทว่ามันก็ไม่ได้จบแค่นั้นเพราะว่าแดนนี่ถูกจับไปเป็นตัวประกันพอชาลีกลับมาถึงหมู่บ้านและพบว่าพ่อของเธอนั้นกำลังนอนจมกองเลือดอยู่เธอก็รีบเข้าไปหาพ่อทันทีพ่อที่หายใจโรยรินก็ได้บอกกับเธอว่าน้องชายของลูกถูกกองทัพจับตัวไป คนที่ช่วยลูกได้จะมีแค่ไมค์น้องชายของพ่อที่อยู่ชิคาโกรีบไปตามหาเขาซะหลังจากสั่งเสียกับลูกสาวเบนก็ได้สิ้นใจจากไปยังไม่มีวันหวนกลับมาถึงแม้ชาลีจะเสียใจกับการจากไปของพ่ออย่างกระทันหันแต่เธอก็ได้เก็บข้าวของเตรียมตัวออกไปตามหาไม้ตามคำสั่งเสียซึ่งการเดินทางในครั้งนี้ก็มีแม็กกี้กับแอรอนร่วมเดินทางไปด้วยทั้งสามคนได้ออกเดินทางไปตามเมืองที่รกร้างและอันตรายจนเกิดความผูกพันอันแน่นแฟ้นขึ้นมาในหมู่ของพวกเขาในวันหนึ่งชาลีได้ออกไปตักน้ำในแม่น้ำที่อยู่ไกลๆและบังเอิญเจอกับเน็ตชายแปลกหน้าที่มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่ซึ่งเน็ตก็ได้บอกกับเธอว่าหลังจากที่โลกเผชิญหน้ากับหายนะคนแปลกหน้าทุกคนก็ถือว่าเป็นภัยคุกคามโชคดีที่เน็ตไม่ได้ทำร้ายเธอเพียงแค่ถามชื่อแล้วก็ปล่อยเธอไป หลังจากนั้นทั้งสามก็ได้ออกเดินทางต่อจนกระทั่งเย็น พวกเขาก็ได้เจอกับซากเครื่องบินที่ตกอยู่ในสภาพที่ดี และตัดสินใจว่าคืนนี้พวกเขาจะพักนอนกันที่นี่ พอตกกลางดึกคืนนั้น ทั้งสามคนก็ถูกทำให้ตื่น เพราะเครื่องบินลำนี้มันมีเจ้าถิ่นอยู่แล้ว และก็ดูเหมือนว่าเจ้าถิ่นจะเป็นแก๊งอันธพาลซะด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นมันก็ใช้มีดขู่ชาลี หวังว่าจะลวนลามเธอ ส่วนแม็กกี้กับเอรอนก็ถูกจับอยู่อีกฝั่ง ในระหว่างนั้น เธอก็ได้ใช้มารยาหลอกล่อให้พวกโจรดื่มน้ำผสมยาพิษจนทำให้มันสำลักตาย ทางด้านของชาลี ในระหว่างที่เธอกำลังจะถูกโจรขืนใจ เน็ตก็ได้โผล่เข้ามาช่วยไว้ทันเวลาพอดี ไม่อย่างนั้นเธอคงจะเสร็จมันอย่างแน่นอน ต่อมาเน็ตที่อยู่ตัวคนเดียวมาโดยตลอด ก็ขอร่วมเดินทางไปกับกลุ่มของชาลีด้วย แต่ทว่าแม็กกี้กับแอรอนก็รู้สึกสงสัยในตัวของเน็ตเป็นอย่างมาก และพยายามจะเตือนชาลีว่าเราไม่ควรจะเชื่อใจคนแปลกหน้า เพราะไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ แต่ทว่าชาลีก็ได้พิสูจน์มาแล้วครับว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นคนไม่ดี ทางด้านของแคมป์ผู้พันทอมเนวิน ในกลางดึกคืนนั้น ในระหว่างที่ผู้พันกำลังนอนน้ำลายไหล แดนนี่ก็แอบออกมา เขานั้นหนีออกมาทั้งคืน จนกระทั่งมาหยุดอยู่ที่หมู่บ้านร้างแห่งหนึ่ง เพราะโรคหอบหืดกำเริบ และไม่นานแดนนี่ก็ได้สติขึ้นมาในบ้านร้าง พร้อมกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชี้ปืนมาที่เขา ซึ่งเธอก็ได้แนะนำตัวว่า เธอนั้นชื่อเครส และเธอก็สงสัยว่าแดนนี่มาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร แดนนี่ก็ตอบเธอตามตรงว่า ผมถูกพวกคนเลวลักพาตัวมา ทันทีที่เกรซรู้แบบนั้น เธอก็ลดปืนลงแล้วเอายาพ่นให้กับแดนนี่ พร้อมกับบอกกับเขาว่ามันเป็นของลูกชายของเธอ แต่ทว่าตอนนี้เขาตายไปแล้ว ซึ่งดูแล้วเกรซก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร แต่เธอก็ไม่ได้ไว้ใจแดนนี่อย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของกลุ่มของชาลี ตอนนี้พวกเธอก็เดินทางมาถึงเมืองชิคาโก และไม่น่าเชื่อว่าท่ามกลางอาคารที่รกร้าง จะมีสังคมมนุษย์อาศัยอยู่ เรียกได้ว่ามนุษย์นี้สามารถปรับตัวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างดีจากเมื่อก่อนเคยเดินทางด้วยรถยนต์ ตอนนี้กลับเปลี่ยนเป็นรถม้า และจากข้อมูลที่พ่อของเขาบอกไว้ก่อนตาย ชาลีก็ได้เข้าไปถามไมค์จากบาร์เทนเดอร์ที่อยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งเธอก็ไม่ได้รู้ว่าบาร์เทนเดอร์คนนั้นก็คือลุงไมค์ของเธอ ในตอนแรกไมค์ก็ปฏิเสธว่าไม่มีคนชื่อแบบนี้ เพราะเขาจะต้องปิดบังตัวตนเพื่อความปลอดภัย แต่เมื่อชาลีบอกว่าเบนพ่อของเขาตายไปแล้ว ส่วนน้องชายก็ถูกลักพาตัวไป ไมค์ก็เลยพาหลานสาวของเขาเข้าไปคุยเป็นการส่วนตัวทันที ซึ่งชาลีก็บอกทุกอย่างเลยว่าพ่อของเธอถูกทหารอาสาฆ่าตายอย่างไร ไหนจะน้องชายที่ถูกลักพาตัวไป ชาลีก็เลยอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมทหารจะต้องตามล่าครอบครัวของพวกเธอ ไมค์ก็เลยบอกความลับกับหลานสาวของเขาครับว่าพ่อของหนูมีความลับอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเหตุการณ์ไฟดับ ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับนายพลมอนโร ผู้นำเผด็จการที่ต้องการควบคุมโลกนี้ไว้ในมือของตัวเอง และเพื่อสิ่งนั้นมันก็เลยรวบรวมอาวุธไว้ทำสงคราม ทั้งเครื่องบินรถถัง หรือแม้แต่ระเบิดนิวเคลียร์ แต่ทว่ามันก็ได้เกิดเหตุการณ์ไฟดับเกิดขึ้นมาซะก่อน และคนเดียวที่รู้สาเหตุก็คือเบน มอนโรก็เลยเชื่อว่าเบนจะสามารถแก้ไขสถานการณ์และทำให้ไฟกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมพอชาลีได้ยินแบบนั้นเธอก็รู้สึกห่วงน้องชายเป็นอย่างมากและก็ขอให้ไมค์ไปช่วยน้องชายของเธอด้วยแต่ทว่าไมค์ก็ปฏิเสธโดยเขาอ้างว่าภารกิจนั้นมันเสี่ยงเกินไปชาลีนั้นรู้สึกผิดหวังก็เลยกลับไปหาเพื่อนของเธอพอเน็ตเห็นสีหน้าไม่ค่อยสู้ดีของเธอเขาก็เลยเข้าไปหาเรื่องไมค์แต่ก็ถูกไมค์เปิดเผยตัวตนซะให้ว่าเน็ตเองก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของทหารมอนโรเหมือนกันเพราะเขาก็มีตราประทับของมอนโรอยู่ที่ข้อมือและสาเหตุที่เขาติดตามกลุ่มของชาลีก็เพื่อจะได้เข้าถึงตัวของไมค์นั่นเองทันทีที่ความจริงถูกเปิดเผยทุกคนก็พร้อมใจกำจัดเน็ตจนทำให้เขานั้นต้องหนีไปเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและถึงแม้ว่าคนของมันโรจะรู้ที่กบดานแล้วแต่ไมค์ก็ยังยืนยันว่าเขานั้นจะไม่หนีไปไหนและจะเผชิญหน้ากับกองกำลังของมันโรเพียงลำพังชาลีกับเพื่อนของเธอก็เลยอาสาจะอยู่ด้วยแต่ไมค์ก็ไม่ยอมแล้วไล่พวกเธอออกไปเพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของหลานสาวและหลังจากนั้นไม่นานกองทัพของมันโรก็บุกเข้ามาถึงฝ่ายศัตรูจะมีกองกำลังเยอะกว่าแต่ไมค์ก็ได้ใช้ทักษะอันน่าทึ่งของเขาจัดการกับทหารทีละคนในสมรภูมิรบขนาดย่อมชาลีกับเพื่อนๆก็เข้ามาเป็นกำลังเสริมให้กับไมค์ท่ามกลางความชุลมุนวุ่นวายที่เกิดขึ้นทหารมอนโรก็พยายามจะเก็บชาลีแต่จู่ๆแนทที่อยู่ฝ่ายศัตรูก็เข้ามาช่วยเธอเอาไว้ส่วนไมค์ก็จัดการกับกองกำลังอาสารวมไปถึงหัวหน้าของพวกมันด้วยตัวคนเดียวการต่อสู้ในครั้งนี้จึงยุติลงและหลังจากนั้นไมค์ก็ตัดสินใจว่าเขานั้นจะช่วยชาลีตามหาน้องชายและก็ได้เล่าเรื่องราวในคืนก่อนวันไฟดับให้หลานสาวฟังว่าหลังจากที่โลกตกอยู่ในความมืดเขากับเพื่อนก็กลับไปที่ฐานนาวิกโยธินและเพื่อนของเขาก็มีสัญลักษณ์มอนโรอยู่ที่ข้อมือซึ่งเขาก็คือเซบาสเตียนมอนโรหรือก็คือผู้นำปัจจุบันของสาธารณรัฐมอนโรนั่นเองทางด้านของผู้พันทอมเลวินเขากำลังติดตามรอยเท้าของแดนนี่จนไปเจอกับบ้านของเกรซซึ่งเธอก็พยายามจะช่วยแดนนี่แต่พอถูกขู่ฆ่าเธอก็ต้องหลบทางให้เพราะไม่มีใครไม่รักชีวิตตัวเองทหารอาสาได้บุกมาที่บ้านของเกรซจนได้เจอกับแดนนี่แล้วก็พาตัวของเขากลับไปส่วนเกรซก็รีบลงไปซ่อนตัวอยู่ในห้องใต้ดินก่อนจะหยิบจี้ที่คล้ายกับแฟลชไดรฟ์ของเบนที่ฝากเอาไว้ออกมาและทันทีที่เธอกดมันจู่ๆหลอดไฟในห้องก็เริ่มสว่างขึ้นจากนั้นเกรซก็เสียบมันเข้าไปในคอมพิวเตอร์แล้วข้อความคุยกับใครบางคนซึ่งคนคนนั้นก็ดูเหมือนจะโล่งใจที่ความลับของเธอยังไม่ถูกเปิดเผยทางด้านของไมค์เขาก็กำลังออกตามหานอร่าอดีตเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการสร้างวัตถุระเบิดเพราะการจะบุกเข้าไปช่วยแดนนี่ในฐานทัพของมอนโรจำเป็นต้องใช้คนที่มีทักษะอย่างนอร่าแต่ในระหว่างนั้นพวกเขาก็ถูกโจมตีด้วยนักล่าค่าหัวทว่าฝีมือมันก็ยังต่างชั้นกันเกินไปไมค์ได้บังคับให้พวกมันบอกที่กบดานของนอร่าซึ่งพวกมันก็บอกว่านอร่าถูกทหารอาสาจับตัวไปเป็นทาสขายแรงงานอยู่ที่อื่นและในคืนวันนั้นไมค์ก็เลยตัดสินใจไปช่วยนอร่าเพียงลำพังโดยให้หลานสาวล่วงหน้าไปก่อนและอีกสองอาทิตย์เจอกันที่รัฐอินเดียนาแต่พอเช้าวันต่อมาแม็กกี้กับแอรอนก็พบว่าชาลีหายตัวไป แอรอนที่เริ่มเบื่อหน่ายกับความดื้อรั้นของชาลีก็ได้เอาแฟลชไดรฟ์หน้าตาประหลาดที่เบนฝากไว้มาให้กับแม็กกี้และเขาก็ยังบอกอีกว่าเบนให้เอามันไปให้กับผู้หญิงที่ชื่อเกรซที่อาศัยอยู่ในรัฐอิลลินอยส์ถึงแม้พวกเขาจะเป็นห่วงชาลีแต่เขาก็คิดว่าชาลีสามารถเอาตัวรอดได้พวกเขาก็เลยตัดสินใจมุ่งหน้าไปที่แกรนด์พาร์คแทนซึ่งทุกคนก็เชื่อว่าเกรซน่าจะเป็นกุญแจสำคัญในการฟื้นฟูพลังงานให้กลับมาอีกครั้งในขณะเดียวกันทางด้านของผู้พันทอมเนวิลที่กำลังจะกลับฐานทัพจู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นเขาก็เลยเปลี่ยนเส้นทางไปตามหาที่มาของเสียงจนมาเจอกับบ้านเล็กๆหลังหนึ่งพร้อมกับกฎข้อบังคับของเจ้าของบ้านที่เขียนว่าในสาธารณรัฐมอนโรพลเรือนไม่มีสิทธิ์พกปืนพกได้แค่หน้าไม้กับอาวุธในระยะประชิดเท่านั้นเจ้าของบ้านที่สิ้นหวังและรู้ว่ายังไงก็จะตายอยู่แล้วก็เลยจัดการยิงคนของมอนโรก่อนจะถูกยิงสวนกลับมาและก็ถูกจับไปที่ฐานทัพพร้อมกับแดนนี่และพอมาถึงฐานทัพของมอนโรเราก็ได้รู้จักกับนายพลมอนโรอย่างเป็นทางการเพราะพี่แกก็คือตัวการที่อยู่เบื้องหลังของความโหดร้ายและโหยหาการครอบครองโลกณจังหวะนั้นมอนโรได้เข้าไปหาผู้หญิงคนหนึ่งในห้องทำงานของตัวเองซึ่งเธอก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นเรเชลภรรยาของเบนนั่นเองซึ่งเธอนั้นยังไม่ตายและมอนโรก็มาแจ้งข่าวว่าสามีของเธอนั้นตุยแล้วซึ่งราเชลเธอก็เสียใจเป็นอย่างมากแต่ก็ไม่มีใครรู้เหตุผลว่าทำไมเธอถึงทิ้งเบนมาอยู่ที่นี่ทางด้านของชาลีตอนนี้เธอได้แอบตามไม้จนทันซึ่งไม้ก็ดูเหมือนจะไม่พอใจที่หลานสาวดื้อรั้นและไม่ยอมฟังคำพูดของเขาแต่พอชาลีบอกว่าน้องชายของหนูเป็นโรคหอบหืดขั้นรุนแรงหนูไม่อยากเสียใครไปอีกแล้วไม้ก็เลยยอมสงบลงแล้วก็ช่วยตามหานอร่าซึ่งหลังจากนั้นไม่นานทั้งสองก็ได้เจอกับทาสกลุ่มหนึ่งที่กำลังลากเฮลิคอปเตอร์นั่นก็เป็นเพราะว่านายพลมอนโรมั่นใจเป็นอย่างมากว่าวันหนึ่งพลังงานจะกลับมาใช้งานได้เขาจึงเตรียมแผนการครองโลกของตัวเองเอาไว้เรียกได้ว่าเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจริงๆและในตอนนั้นนอร่าก็อยู่ในกลุ่มทาสใช้แรงงานพวกนั้นการช่วยเธอออกมาจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมีทหารเฝ้าอยู่ทุกจุดถึงแม้จะเสี่ยงตายแต่ไมค์ก็ยืนกรานว่ายังไงจะต้องช่วยนอร่าเขาจึงรอเธอจนถึงดึกแล้วก็หลอกล่อทหารเฝ้ายามออกไปก่อนจะแอบย่องเข้าไปปล่อยพวกทาสแต่หลังจากที่ช่วยนอร่าออกมาได้ไมค์ก็ต้องตกใจเมื่อรู้ว่านอร่าสมัครใจมาเป็นทาสด้วยตัวเองเพราะเธอนั้นมีแผนขโมยปืนจากพวกทหารซึ่งเป็นอาวุธที่หายากที่สุดในตอนนี้ไมค์ก็เลยบอกกับนอร่าว่าเขาอยากจะให้เธอช่วยชีวิตหลานชายของเขาซึ่งนอร่าก็ไม่ปฏิเสธแต่กลับยื่นข้อเสนอให้กับไมค์ช่วยขโมยปืนให้ก่อนทั้งสามคนก็เลยแอบเข้าไปกบดานอยู่ในกระท่อมใกล้ๆและเริ่มวางแผนขโมยปืนโดยนอร่าได้ประดิษฐ์ปืนชั่วคราวขึ้นมาแต่เพราะมีวัตถุดิบไม่เพียงพอมันก็เลยทำให้ปืนของเธอยิงในระยะได้ไม่กี่เมตรเพราะงั้นพวกเขาก็เลยต้องเข้าไปใกล้เป้าหมายในระยะประชิดโดยชาลีนั้นได้ปลอมตัวเป็นพลเมืองหลงทางแล้วเข้าไปขอความช่วยเหลือจากทหารเฝ้ายามพร้อมกับยิงทหารเฝ้ายามส่วนไมค์กับนอราก็ซุ่มโจมตีพวกทหารที่เหลือจนหมดหลังจากปล่อยทาสและขโมยปืนมาได้นอราก็บอกว่า ฉันเนี่ยอาสาขโมยปืนให้กับกลุ่มกบฏเพราะต้องการปลดปล่อยพลเมืองจากกองกำลังของมอนโรทางด้านของแกรนพาร์คแกรดที่กำลังส่งข้อความคุยกับใครบางคนก็พบว่ามีคนแอบบุกรุกเข้ามาในบ้านของเธอและเขาก็มีล็อกเก็ตแฟลชไดรฟ์แบบเดียวกับของเธอด้วยทางด้านของไมค์ก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้นอร่าออกจากกลุ่มกบฏและมาอยู่กับเขาเพราะทั้งสองคนเคยเป็นคนรักกันมาก่อนแต่ก็ต้องเลิกรากันไปหลังจากปรากฏการณ์ไฟดับในวันต่อมาพวกเขาก็มาถึงฐานทัพของกลุ่มกบฏที่มีบาทหลวงเป็นผู้นำซึ่งพวกเขาก็ดีใจที่นอร่ากลับมาอย่างปลอดภัยแต่ทุกคนก็ได้บอกข่าวร้ายกับเธอด้วยว่ากองทัพของเราเพิ่งถูกโจมตีพอเข้าไปในฐานทัพนอร่าก็เห็นพวกพ้องบาดเจ็บสาหัสและก็เสียชีวิตหลายคนบาทหลวงยังบอกด้วยอีกว่ามีสมาชิกคนหนึ่งหายตัวไปพอไม่ได้ยินแบบนั้นเขาก็บอกให้อพยพออกจากที่นี่ทันทีเพราะที่นี่มันไม่ปลอดภัยอีกต่อไปและต่อจากนี้ไม่นานมอนโรจะต้องส่งคนมาถล่มที่นี่อย่างแน่นอนซึ่งนอร่าเองก็เห็นด้วยกับไมค์เพราะชายที่หายตัวไปป่านนี้คงถูกทรมานให้คายความลับแล้วบาทหลวงก็เลยขอเวลาสามสิบนาทีเพื่อเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บแต่หลังจากนั้นไม่นานทหารอาสาที่นำโดยกัปตันอดัมก็บุกเข้ามาถล่มฐานทัพของกบฏและเพื่อซื้อเวลาให้กับพวกเขาไมค์ก็เลยสั่งให้มือปืนที่แม่นที่สุดไปซุ่มยิงตัดกำลังศัตรูพอถูกโต้กลับฝ่ายศัตรูก็พยายามสวนกลับและยึดที่มั่นตัวเองเอาไว้ทำให้การเผชิญหน้ากินเวลายาวนานถึงกลางดึกในตอนนั้นกลุ่มกบฏพยายามจะเจาะกำแพงผ่านอุโมงค์เพื่อที่พวกเขาจะหนีออกไปอีกฝั่งแต่ทว่าแผนการของพวกเขากลับล้มเหลวเมื่อกำแพงถล่มลงมาปิดทางที่พวกเขาเพิ่งขุดเอาไว้แต่มันก็ไม่มีทางออกอื่นอีกแล้วนอกจากทุกคนจะต้องทำลายกำแพงนี้ในเวลาเดียวกันนั้นพลซุ่มยิงของกลุ่มกบฏก็ถูกยิงตายทำให้กัปตันอดัมและคนของเขาบุกเข้าไปในฐานทัพของกลุ่มกบฏได้สำเร็จแต่ทว่าเขาก็จะจัดการกับไมค์แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะไมค์เคยเป็นนาวิกโยธินที่เก่งเรื่องใช้ดาบและอาวุธทุกชนิดพวกทหารก็เลยถูกพี่แกฟันยับแล้วจับอดัมเป็นตัวประกันจากนั้นก็เร่งหาทางออกแต่ทว่าจู่ๆอดัมกลับจำไม่ได้ชาลีก็เลยสงสัยว่าพวกเขาไปรู้จักกันได้อย่างไรอดัมก็เลยเปิดเผยความจริงที่น่าตกใจว่าไมค์เคยเป็นอดีตมือขวาของนายพลมอนโรและเขาก็ยังเป็นครูฝึกทหารอาสาทั้งหมดด้วยเมื่อความจริงถูกเปิดเผยไมค์ไม่อยากให้ใครต้องมาเดือดร้อนเพราะเขาเขาก็เลยยื่นข้อเสนอให้อดัมโดยการมอบตัวกับมอนโรและกับความปลอดภัยของกลุ่มกบฏซึ่งอดัมก็ยอมรับข้อเสนอแล้วพาไมค์กลับไปที่ฐานทัพทันทีย้อนกลับไปสองอาทิตย์ก่อนหลังจากเหตุการณ์ไฟดับไมค์กับมอนโรผู้เป็นเพื่อนสนิทของเขาได้ช่วยกันออกตามหาเบนในระหว่างนั้นสองหนุ่มก็บังเอิญไปเจอกับคนถูกรุมทุบตีเพราะเขานั้นเป็นคนดีไมค์ก็เลยเข้าไปช่วยเป่าหัวชายคนนั้นเพื่อช่วยเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ใครแต่เป็นอดัมนี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมอดัมถึงเคารพไมค์เป็นอย่างมากเพราะไมค์เคยช่วยชีวิตของเขาไว้นั่นเองถึงแม้ปัจจุบันจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วก็ตามในระหว่างที่ทหารอาสาพาไมค์กลับไปที่ฐานทัพทันใดนั้นเองก็เกิดการระเบิดเกิดขึ้นที่หัวสะพานในขณะที่พวกทหารไม่ทันระวังตัวเพราะกำลังตกใจกับระเบิดอยู่นั้นจู่ๆนอร่ากับชาลีก็เข้าถึงตัวไหม และช่วยเขาออกมาได้สำเร็จ แต่ก่อนที่จะข้ามสะพานไปอีกฝั่ง นอร่าก็ได้ปล่อยระเบิดอีกลูก เพื่อให้แน่ใจว่าพวกทหารจะตามมาไม่ได้ ทางด้านของแม็กกี้กับแอรอน หลังจากที่ตัดสินใจแยกทางกับชาลี ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงบ้านของเกรซ แต่กลับพบว่าบ้านถูกทิ้งร้าง แอรอนที่เป็นอดีตพนักงานบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ ที่รู้จักคอมพิวเตอร์เป็นอย่างดี ก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนไปเจอกับห้องใต้ดินของเกรซ และทันทีที่เห็นคอมพิวเตอร์ของเธอ เขาก็รู้ได้ทันทีว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น เป็นคอมพิวเตอร์ที่เกรซสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง และเธอก็เพิ่งสร้างมันขึ้นมาได้ไม่นาน และนั่นก็บ่งบอกให้รู้ว่าเธอมีไฟฟ้า แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่วิเคราะห์มันอยู่นาน เขากลับไม่ได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมเลย จนแอรอนนั้นรู้สึกเหนื่อยและท้อแท้สิ้นหวัง เขาก็เลยระบายความหวังให้กับแม็กกี้ฟัง แต่ทว่าในทันใดนั้นเอง แฟลชไดรฟ์หน้าตาประหลาดที่เบนฝากเอาไว้มันก็เกิดเรืองแสง แล้วเสียงเพลงก็ค่อยๆดังขึ้นจากหูฟังที่อยู่ใกล้ๆ ในขณะเดียวกัน iPhone ของแม็กกี้ก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งอย่างน่าประหลาด และเรื่องราวของ Revolution ในซีซั่นที่หนึ่งก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ เป็นซีรีส์ที่มีหลายซีซั่นมากครับ ถ้าใครอยากดูซีซั่นที่สองต่อจากภาคนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ให้หน่อย เดี๋ยวผมจะกลับไปทำซีซั่นสองมาให้ดูต่อ โอเคครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ขอแค่กดไลค์ก็พอครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ